Once upon a time, in the middle of nowhere h เ y bus. ฮ้บัสนายเห็นนั่นหรือเปล่าเด็กเด็กคนนั้นสิเด็กคนนั้นที่กำลังเดินมาน่ะฉันว่าอย่าดีกว่าคาวบอยเพราะอยู่ในภารกินนะเฮ้ยเดี๋ยวนายจะไปไหนน่ะมีงูอยู่ในกางเงงไหนฉันและมันกำลังแข็งเฮ้จูนูฉันต้องการจะคุยด้วยหน่อย ให้หนูเข้ามาในเซ็รับผมจะพาไปดูของเดกอะไรนะครับแค่เดินไปที่โคดฮิตที่ตรงนั้นไปกับฉันมันเป็นเหมือนตัางฝันให้หนูก้มลงล้วถอดกางเกงออกซะเธอฉันจะพาเธอไปสวรรค์ฉันจะพาเธอไปสวรรค์ เขแมาตอบด้วยตอนนี้ขบอยหรอเจ็ดเด็ก